ยัน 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 ยันเลยเฮ้ย เอาพี่เจ้าไปดิ
ไม่ทันแล้วโอ้ ครับ ชื่ออะไรฮะ
ผมก็ไม่รู้กันเพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันเลยไอ้พวกที่มาก่อนมันไปหมดแล้วมันรู้อ่ะ
โอเคครับ
ผมก็บอกว่าไม่ไปไม่ไป
ต้องยึดจับไก่อีกด้วยใช่ไหมผู้ใหญ่ ต้องจับไก่ด้วยใช่ไหมเป็นหลักฐานใช่ไหม จับทั้งไก่จับทั้งคนนะ คนหนีไวกว่านะผู้ใหญ่นะ
ครับ
เดี๋ยวต้อง ครับพี่ ครับ ครับพี่ครับผมพี่ได้ยินนะ
ดูด้วยดูด้วย
ครับผมพี่ได้ยินนะ ที่เขารักไหม <laughs> เออได้เลย มา10 กว่าคน อยู่ไหน ไอ้บนไกลบนไกล บนไกลพี่บนไกล เห็นว่าเจ็บคอเจ็บคอหน้าว่างหน้าว่าง อ๋อ
ก็ได้ไม่เป็นไรครับ ทำไมงั้นก็เอาผมไปก่อนเลยไป โรงพักเลยก็ได้
หนึ่งนั่งล่างเลยนั่งล่างเลย สองสาม สี่ ห้า หก
จะได้อยู่แล้ว
นี่ไก่เราไว้
จะเอากลับบ้านครับ
ตัวนี้ของน้อง ไก่เดือยก็ไม่เอากันครับเพราะว่าไก่เดือยมันโหดเกินบางคนก็ว่าโหดเกิน
อืม ครับ
ทำไว้ไอ้เวทีเดียวเพิ่ม
หลังกัน
ไปกันไหนกันไหนรถกันไหน
ไก่นี่ตัวกัน ไก่นี่ตัวกันไปเลยไปเลยไปโดนเชื่อผมนะ ไก่แขกตัวนี้ ไก่แขกนี่เขา กระป๋องก็มีกระป๋อง นมก็มี